古老传说藏在书间里，瞬间开启新的传奇。当今文字讲什么道理？就是富强态度和脾气。霓虹灯起，城市在分离，魑魅鬼影披上人皮，谗言美语，名利间交易，欲望之下谁人能赢？管他什么杀机，破掉势力，注入真气，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天资聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。嘿，人脉通天地人数，嘿，崇拜上阴阳脏腑，嘿，圣人说是与世俗，哟哟哟，Let's go！管他什么杀机，不太势力，气运于力，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天资聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。
เซียนหมอแห่งมหานคร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ ตอนที่สิบเจ็ด
เขาคือนักศึกษาธรรมดาของมหาวิทยาลัยการแพทย์ไม่ชิง มีสิทธิ์อะไรมาเป็นกรรมการ ใช้อำนาจในการกดขี่คนอื่น มีเบื้องลึกเบื้องหลังชัดๆ ฉันรู้จักเพื่อนนักข่าวสองสามคนพอดี ถ้าวันนี้ไม่ให้คำอธิบาย พรุ่งนี้ฉันจะทำให้พวกนายขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์
หมอเย่เป็นผู้สืบทอดของเก้าเข็มคืนวิญญาณ และเป็นแพทย์ที่รับเชิญพิเศษในการสอบครั้งนี้ ศิษย์พี่ของท่านผู้เฒ่าเฉาจากร้านร้อยสมุนไพรนายคิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมานั่งตรงนี้ไหมล่ะ
ฮะ นี่ งั้นให้เขาเป็นกรรมการของแฟนเก่าเขาเกรงว่าจะไม่ถูกกฎนะ คนที่เกี่ยวข้องควรจะหลีกเลี่ยงไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้หมอเย่ไม่ได้ถามอะไรนายเลย ก็แค่คอมเมนต์อีกอย่างถ้าฉันจำไม่ผิดแล้วก็นายไม่ได้ลงทะเบียนสอบ พฤติกรรมเมื่อกี้ของนายส่งผลกระทบต่อผู้เข้าสอบคนอื่นอย่างรุนแรงแล้วช่วยให้ความร่วมมือในการทำงานของพวกเราออกไปรอข้างนอกด้วย
อยากไล่ฉันไปแล้วค่อยโกง มีเรื่องง่ายขนาดนั้นที่ไหนกัน
นายอยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่นายเลยยังไงสักการสอบของโรงพยาบาลก็มีบันทึกวิดีโอครบถ้วนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่จูลิลินก็จะดังแล้วนายเดาดูสิว่าเธอจะหางานทำได้ไหม
เย่ปูฝานนาย
จูหลิลินสอบไม่ผ่านเชิญพวกคุณสองคนออกไปด้วย
ฮะ
เฮ้ย เออคือเมื่อกี้ขอบคุณนายที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะ นายอะซ่อนได้ดีมากเลยก้าวเข็มคืนวิญญาณอะไรนั่นน่ะฉันไม่ถามแล้วแต่ตอนนั้นผู้เฒ่าเฉาเคยไปสอนที่มหาลัยเราด้วยทำไมนายถึงกลายเป็นศิษย์พี่ของเขาไปล่ะหึ
อ๋อในเมื่อนายไม่ถามเรื่องก้าวเข็มคืนวิญญาณงั้นเรื่องที่ผู้เฒ่าเฉายอมรับฉันเป็นศิษย์พี่ฉันก็ไม่มีอะไรจะบอกแล้ว
เฮ้ยช่างเหอะเฮ้ยนี่ฉันถามนายหน่อยดิว่างช่วยฉันจีบสาวไหม
สาวคนไหนโชคร้ายขนาดถูกใจนายกันเน่ะฮะ
เออ เธอชื่อสือหวีถิงอยู่คณะการเงินมหาวิทยาลัยไม่ชิงเออคำพูดนั้นจะว่ายังไงนะมีพร้อมทั้งหน้าตาและความสามารถเลย
อ๋อหยุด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 จะให้ฉันทำอะไร
คืออีกสองวันจะถึงวันเกิดเธอนายมาช่วยฉันหน่อยดิเออไปฉันเลี้ยงข้าวนายนะกินไปคุยไปนะ
เย็นนี้มีนัดแล้วสิครั้งหน้าก็แล้วกันวันเกิดเธอนายเรียกฉันก็พอละ
เฮ้ยใช้ได้นี่รอโทรศัพท์ฉันนะ
ยูโทเปีย
ถ้ารู้สึกกลัวแล้วก็ผมแนะนำให้คุณกลับบ้านไปพักเถอะไม่ต้องมาแล้ว
ใครกลัว
ฮะ
กลัวแล้วมาไม่ได้เหรอ
<laughs> อยากกอดผมก็ไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมขนาดนี้หรอกพูดกับอาของคุณอย่างเปิดเผยก็พอแล้ว
ฉันรู้ว่านายจะหัวเราะเยาะฉันแต่ปู่ของฉันต้องทุกข์ทรมานขนาดนั้นเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วฉันไม่อยากให้คนอื่นเป็นแบบนี้
หอ ไป ทำไมในเมืองถึงมีพลังชั่วร้ายรุนแรงขนาดนี้ คุณดูแลตัวเองให้ดีก่อน ค่ายกลทมิฬรวมมาร ดูเหมือนว่าพวกเราจะหาถูกที่แล้วจริงๆ แย่แล้วฝังเข็มไม่ทันแล้ว
นายทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องตกใจมีผมอยู่ เก้าเข็มทะลวงมัน
นายทำอันนี้เป็นด้วยเหรอ ฮะ
ฮะ สำนักแพทย์โบราณเน้นเรื่องวิชาแพทย์วรยุทธ์วิชาเวทเสวียนเหมินทั้งสามรวมเป็นหนึ่งกำจัดปีศาจขับไล่สิ่งชั่วร้ายก็เป็นหน้าที่เหมือนกัน
จบแล้ว
ไม่อันใหญ่จะมาแล้ว
ฮะนั่นคืออะไร
ไม่ต้องกลัวนั่นเป็นแค่ภาพลวงตาของคุณ
ฮะ ภาพลวงตาเหรอ
เนื้อแท้แล้วพลังชั่วร้ายเป็นกลุ่มพลังลบ พวกเราอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังชั่วร้ายมันส่งผลต่อการรับรู้ยังดีที่มันถูกวิชาเวทของสำนักแพทย์โบราณทำลายได้ขอแค่คุณปล่อยผมผมก็มีโอกาสชนะ ฮะ วิ่งไปทางที่มา
ระวัง แย่แล้ว พวกเราถูกล้อมไว้แล้ว
สืบทอดแพทย์แผนโบราณ ฝึกฝนเทคนิคแผนปัจจุบัน ติดตามในเวยป๋อและ TikTok Official กลายเป็นคนที่ถูกเลือกคนต่อไป
เข้าจ้งเหิงเสี่ยวซัว อ่านผลงานของนักเขียน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจ้งเหิงเสี่ยวซัว ปลดล็อกเนื้อเรื่องล่าสุดของต้นฉบับ
เหรียญทองแดงสิบเหรียญต่อพวงแค่สองร้อย
ตัวอย่างตอนต่อไป
ถ้าผมซื้อเยอะล่ะ อย่างเช่นของราคาสองล้าน
อ๋อ จะคืนหรือไม่คืน ถ้าไม่คืนฉันจะโทรไปเรียกร้องนายเดี๋ยวนี้ฉันจะบอกนายให้นะ นี่เป็นของปลอม
ผมไม่รู้เรื่องการเขียนพู่กันเลย เพียงแต่คุณมีโอกาสร่ำรวย แต่คว้าไว้ไม่ได้เท่านั้น
ผมให้ห้าล้าน
ขอโทษนะ ไม่ได้ขาดเงิน
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
参战弟子入传送阵，百盟会战现在开始。
有趣，世道以鉴黄草为傲。
我告诉你啊，识相的放开我朋友，我可是林家小姐。
细雨弥漫的长巷，红叶飘落的橱窗，我们相遇那个地方，如梦如幻难忘。
为爱徘徊，为爱伤，失了分寸的慌张。你的身影照亮黑暗，就像一道光。
那道光穿越冰封的山川，温暖被人遗忘的海洋。我们牵手走在路上的模样，就让我挣脱了彷徨，守在你身旁，哪怕一路有绝望，心不再迷惘。iQIYI。